สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการ MuayThaiAmulet ทางช่องอีสานทีคกับผมอ้วนเล็กหนึ่งครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่ง ถ้าคนเก่าแก่รู้จักเขาแน่ๆ กับ พี่ใหญ่สะสมนะครับผม
อีกหนึ่งนักสะสมพระเครื่องที่แม้ว่าอายุอานามจะ ขึ้นเลขสี่กว่าแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่ายังมีหัวใจที่เปิดรับพระเครื่องยุคใหม่ เพื่อการสะสมและการเช่าหาครับ
สวัสดีพี่ใหญ่สะสมนะครับผม
ครับผม
ใหญ่สะสมสำหรับคนที่ไม่รู้จัก พี่ใหญ่ สะสมนี่คือรู้อยู่แล้วว่าใหญ่นี่น่าจะเป็นชื่อพี่แต่สะสมคือสะสมอะไรครับพี่
ครับผม สะสมพวกพระเครื่องครับ พระเก่าพระใหม่พระนิยม
พระเก่าพระใหม่
ครับผม
พระพระหลักด้วยไหมพี่
พระหลักครับผม
พระหลักด้วยแล้วพระย่อยด้วยไหมพี่
พระย่อยด้วยครับ
คือสะสมทุกอย่างที่เป็นพระเครื่อง
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะมีสะสมของเก่าบ้างแล้วแต่
อ๋อ
ครับผม
คืออะไรที่ซื้อมาขายไปได้
ได้ใช่ใช่
ถ้าสมมุติว่าเราอยากทราบว่าช่วงนี้พระใหม่ออกกันเยอะมากๆควรที่จะสะสม
ครับ
ถ้าสมมุติว่า ถ้าเป็นศรัทธาเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าศรัทธาเลือกเก็บแบบสบายเก็บหลวงพ่อตามที่ เราศรัทธาเก็บรุ่นตามที่เราศรัทธาเรารู้อยู่แล้วแต่ถ้าในเชิงว่า
ครับ
ซื้อมาขายไปเราต้องการกำไร
อืม
ถ้าเป็นในทางพาณิชย์เนี่ย พี่ใหญ่เลือกสะสมยังไงบ้างครับ
ถ้าเลือกทางพาณิชย์ก็คือเลือก อย่างอย่างช่วงนี้กระแสหลวงพ่อพัด มาก็จะเก็บหลวงพ่อพัด
อ๋อ
อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ
ยกตัวอย่างครับผม
ใช่
ในช่วงนี้ช่วงที่เรากำลังอัดอยู่
ใช่ อย่างเงี้ยก็คือหลวงพ่อพัดหรือว่าถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็เป็นหลวงปู่แสน
ครับผม หลวงปู่แสน
ใช่ ก็คือ
ในในช่วงปีหรือสองปีก่อน
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือจะเก็บอะไรที่มัน ซื้อมาขายไปชอบเก็บ
อืมครับผม
ที่ ชอบแล้วก็เก็บ
ครับ
พอถึงเวลาถ้าเกิดว่าเราต้องเราต้องการเราก็ปล่อยออกนั่นเองต้องการติดองค์ใหม่เราก็อาจจะเทรดองค์นี้ออกแล้วก็ซื้อองค์ใหม่เข้ามา
อ๋อครับผม อ๋อครับผมแล้วพระใหม่เนี่ยอย่างสมมุติว่าเรากำลังพูดถึงหลวงพ่อรูปหนึ่ง
ครับผม
เราจะเลือก เราเราจะเลือกอ่ารุ่นไหนดีครับในการสะสม
ถ้ารุ่น
เก็งไว้ว่านิยมแน่
ถ้าเลือกรุ่นนะครับ หลักๆรุ่นก็มีเจริญพร เสมา
ครับผม
นั่งพาน หรืออาจจะเป็นพวกขุนแผน
ครับ
อ่า ประมาณนี้ฮะ
แต่มันก็ยังมีแต่นะพี่ก็คือ ในหนึ่งเกจิ
ครับ
ผู้สร้างก็มีผู้สร้างหลายหลายคนที่ศรัทธาท่านสร้างเจริญพรก็อาจจะมีเจริญพรเกจิหนึ่งมีเจริญพรสิบรุ่นมีเสมาสิบรุ่น
ครับ
เราจะเลือกยังไงครับพี่
อ่า อย่างผมเนี่ย ผมจะเลือก อ่า หนึ่งดูพิธี พ
ครับผม
ิธี เจตนา
เจตนาอ่าเจตนาวัตถุประสงค์ถูกไหมครับ
เจตนาสร้างครับ วัตถุประสงค์ ผู้สร้าง ผู้สร้างที่
ผู้สร้างเดี๋ยวนี้เกี่ยว
เกี่ยวครับผม เพราะว่าสมัยนี้งานงานสร้างแต่ละงานเนี่ยฮะ ถ้าผู้สร้างที่เขามี
ครับ
เขาเรียกมีมีคุณภาพเนี่ย เขาจะสามารถที่จะการันตีงานของเขาออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
การันตีหมายถึงว่างานสมบูรณ์เสร็จแน่ๆสวยแน่
งานสมบูรณ์เสร็จแน่ๆ สวยแน่
ไม่ทิ้งงาน
อะไรไม่ทิ้งงาน
เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีผู้สร้างที่ทิ้งงาน
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
เพราะฉะนั้นผู้สร้างก็มี
ครับ มีส่วนมีส่วนครับ
มีส่วน
แล้วก็ความหลังจากนั้นก็คือเราก็จะมาดูว่าความคมชัดของงานที่ออกมาอะไรเงี้ยความสวยงามว่าสวยงามไหม
อ๋อความสวย สวยงามนี่คือต้องมีปัจจัยว่าสวยงามแล้วต้องหน้าเหมือนหลวงพ่อด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดเลย ยิ่งยิ่งเหรียญที่มีชีวิตดูแบบ
ดูเหมือนหลวงพ่อเลยใช่ไหมครับ
มองใช่มองเข้าไปแล้วเห็นแววตาของท่านเนี่ย ยิ่งมีมีส่วนเลย
อืม ครับผมอย่างเช่นสมมุติว่ามีเสมาสิบรุ่น
ครับ
เลือกรุ่นที่เหมือนหลวงพ่อสวยสุด
ใช่ครับใช่เจตนาดีสร้างน้อยด้วยครับ
เจตนาดี อ่า
สร้างน้อยก็มีส่วน
ครับผม
เพราะว่าถึงถึงวันเนี้ยความศรัทธาถ้ามันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ความต้องการมันก็จะตามมา
ครับผม
ยิ่งยิ่งคนต้องการมากเท่าไหร่ ของมีน้อยเท่าไหร่เนี่ย มันเป็นมันเป็น
อ๋อ demand supply ง่ายๆ
demand supply ใช่ทำให้ราคาเนี่ยมันจะยิ่งขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้น
ครับผม อืมครับ
แต่ทีเนี้ยพอถึงเวลาที่มันขยับขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมานั่งระวังว่า มันมีการปั่นใช่
ถึงจุดหนึ่ง
มันจะมีปั่นไหมอย่างเงี้ย
ครับผมอ่ะพอถึงจุดหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมครับผม
ครับผม
อ่าอย่างพระใหม่เนี่ยในวงการพระใหม่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย
ครับ
พี่เคยคุยกับผมก่อนก่อนที่จะมีการอัดบอกว่าถ้ามาถึงจุดหนึ่งเราจะต้องระวัง
อ๋อ ใช่ใช่คือพระพระใหม่อะครับทราบนิยมเนี่ย ลักษณะของการความนิยมเนี่ย เวลาราคามันขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นอยู่ประมาณ แปดสิบ องศา คือสไลด์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
โดยประมาณครับโดยประมาณอ่า
ใช่โดยประมาณ
คือขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็ว เพราะความต้องการ
ครับผม
ปุ๊บ พอมันไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นจะนิ่งละ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะวัดใจว่าเราจะปล่อยหรือเราจะเก็บ
ครับผม
ครับ แต่อย่างผม อย่างผมนะครับ ผมก็จะมองว่า ถ้ามันเริ่มเริ่มดิ่งลงผมก็จะผมก็จะปล่อย
ครับ อืมครับ
เพื่อที่จะเทรด
ปล่อยทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับพี่
ไม่ครับผมผมจะปล่อยในส่วนที่ผมคิดว่าผมต้องการองค์ใหม่ละผมจะปล่อยองค์นี้องค์
อ๋อ
องค์องค์ที่มี
ครับผม
ครับผม
คือเปลี่ยนรุ่น
เปลี่ยนรุ่นใช่
หรืออาจจะเปลี่ยนพระเครื่องของเกจิอื่นๆแทน
ใช่ครับ
อืม แต่ถ้าทิศทางยังดีอยู่ก็คือรอได้
รอได้ครับ
ปัจจัยอะไรครับพี่ที่จะทำให้พระเครื่องตอนที่หยุดเนี่ยเราวัดใจกันอยู่ว่าจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยปัจจัยคืออะไรครับ ในในมุมมองของพี่
น่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ณณขณะนั้นเลย
ประสบการณ์ณขณะนั้นเลย
ใช่
ประสบการณ์นะครับ
สมมุติถ้าเกิดว่ามีแคล้วคลาดมีโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยฮะ หรือมีประสบการณ์ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานพวกเนี้ยครับมันจะทำให้เกิดความศรัทธา
ครับผม
ปากต่อปากเนี่ย
อืม
จากจากความต้องการสมมุติวันนี้ต้องการอยู่ร้อยคนเนี้ยสมมุติถ้ามีประสบการณ์ในช่วงนั้นอีกครับมันอาจจะขยายไปปากต่อปากเนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็นสองร้อยคน
ครับ อืม
แต่พระเครื่องอาจจะมีอยู่ประมาณห้าสิบ
อืม อ๋อ อันนี้คือเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าเนี่ยมันจะเป็นตัวแปรเลยว่า
ครับผม
ลูกศิษย์ที่มันศรัทธาจะจะเพิ่มขึ้นความต้องการก็จะเพิ่มขึ้น
อ๋อ ประสบการณ์ นอกจากประสบการณ์มีอะไรบ้างครับ
เอ่อนอกจากประสบการณ์
ช่วงนั้นๆอาจจะเป็นกระแสนิยมเลย
กระแสใช่กระแสอาจจะมีเรื่องเรื่องของกระแสนิยม แล้วแล้วต้องอีกอย่างหนึ่งที่ที่ตอนนี้ฮะมันเป็นเกี่ยวกับเป็นเรื่องของการแฟชั่นด้วยผมมองมองนะ
ครับผม
ว่า ถ้าถ้า
เป็นสมัยนิยม
สมัยนิยมในสมัยเนี้ย คนมีก็อยากจะมี คนที่ไม่มีเขาก็อยากจะมีเพิ่มหรือมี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 แล้วก็อาจจะอยากมีอีก
ครับผม อ่าประสบการณ์
อ่า
เอ่อ เรื่องของกระแสนิยมสมัยนิยม
กระแสนิยม มันก็จะต้องคอยระวังพวกเอ่อการปั่นราคาพระขึ้นมาครับ ซึ่ง อันเนี้ย ถ้าถ้าพูดกันแบบตรงๆแล้วอ่ะ ต้องอาศัยประสบการณ์ส่วนหนึ่ง
ครับผม ในในการแบบว่ารีบเข้ารีบออก
ใช่คือคือถ้าในสายของพาณิชย์เนี่ย
ครับผม
ซื้อมาขายไว้เหมือนเหมือนหุ้นนะฮะ
ครับผม ถ้าเปรียบเป็นหุ้น
ถ้าเรามุนถ้าเปรียบเหมือนหุ้นเนี่ยคือเราจะรู้เลยว่า
ครับ
ตอนเนี้ยมีคนถือหุ้นตัวนี้อยู่เยอะ แล้วเขาต้องการออก
แล้วเขาคือใคร เขา เขาคือคนมีอำนาจ เขาคือคนมีชื่อเสียง
ใช่เรา ใช่เราเราต้องมองให้มองให้ขาดว่าเฮ้ยณตอนเนี้ย ถ้าเราเป็นต้นน้ำของหุ้นเนี่ย สมมุติหุ้นมันอยู่สิบบาท
ครับผม
เราอาจจะรับมาสิบเอ็ดแต่เราขายสิบสอง
ครับ
มันยังได้แต่ถ้าคนสุดคนสุดท้ายก็จะหนัก
อ๋อ ครับผม
ซึ่งอาจจะติดมือภาษาพระเรียกติดดอยใช่ไหม
ครับผม ภาษาหุ้นก็ติดดอยพี่ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ติดดอยกัน
<laughs> ติดดอย
อ่ะ คือ ผมเข้าใจว่าหลายๆท่านที่เล่นพระใหม่ หรือว่าที่ระวังในการเล่นพระใหม่เนี่ย กลัว
ใช่
กลัวอยู่ในจุดหนึ่งคือ กระแสนิยมหรือเปล่า หรือเป็นการปั่นหรือเปล่า บางที คลิป ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นของทางอีสานทีคก็ตาม บางทีก็อาจจะไปเอื้อไปไปไปหนุนในเรื่องของกระแสนิยมไปด้วย แต่คือทุกครั้งเมื่อเราเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อหลวงปู่ท่านนั้นๆ ก็ต้องระวังด้วย อย่างที่พี่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าระวัง
ครับ
ว่าอาจจะเป็นมีมีเชิงว่า คนอื่นที่เข้ามาร่วมเนี่ย
ครับ
ในช่วงนั้นๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์
ใช่
มีเรื่องของการเข้ามาปั่น
ใช่
ประสบการณ์มาแล้วอาจจะมีคนเข้ามาแทรกตอนนั้นพอดี
ใช่ครับ
ต้องระวังด้วยนะครับ
ใช่ครับ ก็คือระวังอย่าอย่าอย่าไปปลายน้ำครับ
อืมครับผม
ซื้อ ซื้ออย่างมีสติอย่าโลภ
อ่าอย่าโลภนะครับโทษที
ใช่ ก็คือซื้ออย่างมีสติครับอย่าโลภเล่นพระถ้าโลภ โอกาส
ติดมือ
ติดมือแน่นอน สมมุติ
ครับผม
มีกำไรแบ่ง ผมว่าเป็นอะไรที่ขายง่ายสุดละ
อืมคืออย่าให้ติดมือ
อย่าให้ติดมือ
ถ้าท่านศรัทธาก็ก็เลือกเก็บ
เลือกเก็บไปเลยครับ
อืมครับผม
เพราะคำว่าศรัทธาเนี่ยถึงจะแพงชอบ ขอให้ชอบยังไง ราคาขึ้นลงมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับ
อ๋อครับผม
ณจุดนั้นแต่ถ้าคิดว่ารุ่นนี้เราจะเล่นมาเพื่อซื้อมาขายไปเนี่ย
ครับผม
ซื้อมาให้ไวแล้วก็ขายออกให้เร็วแค่นั้นเอง
อืมครับเราต้องแยกประเด็นก่อนว่า
ครับ ใช่
เล่นหาด้วยความศรัทธาหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
ถ้าศรัทธาคือไม่ต้องซีเรียสเลย
ใช่
จะขึ้นจะลงเนี่ยมันไม่เกี่ยวละ
ถ้าชอบนี่แพงก็ได้
ถูกก็ไม่มีปัญหา
ใช่
แต่คือถ้าเราพูดถึงในเรื่องว่า เช่าหาเพื่อขาย อันนี้ก็ต้องระวังเพราะพระใหม่
ต้องระวัง
มีขึ้นมีลง
พระใหม่ ใช่ มันมีมันมีมันมีประวัติศาสตร์มาแล้วครับ
อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นครับ
อย่างเช่น
อย่าเลยดีกว่า
<laughs> น่า
<laughs> หลายๆคนเนี่ยรู้จักพี่ละจากที่เราคุยกัน
ครับผม
ในเรื่องว่าอ่ะพี่สะสมพระเก่าพระใหม่พระหลักพระย่อยขอให้ขายได้
ครับ
มีส่วนมีกำไรไปต่อได้โอเคละ บางคน อาจจะรู้จักพี่มา มาในในโลกโซเชียลก่อนหน้าที่จะเริ่มมีกลุ่มใช่ไหมพี่ไหนพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนหน้าจะมีกลุ่ม
ใช่ครับ อ๋อ
คำว่ากลุ่มนี้คือคุณผู้ชมครับกลุ่มนี้คือกลุ่มผู้ศรัทธา
Facebook ใช่
ของหลวงพ่อนั้นๆในในยุคนี้เนี่ยอย่างเช่น กลุ่มผู้ศรัทธาหลวงปู่หมุน จะแยกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เนี่ยใน Facebook อาจจะมี หนึ่งเกจิอาจจะมีกลุ่มทั้งหมดเป็นสิบหรือเกินสิบกลุ่ม
อืม
แล้วในวันที่ก่อนหน้าที่จะมีคำว่ากลุ่มเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับพี่ไป
เอ่อสมัย
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับพี่
สมัยก่อนเนี่ย การขายพระบน Facebook นะครับ มันจะไม่มีกลุ่มกลุ่มแบบสมัยนี้หลวงพ่อนี้หลวงพ่อนี้นะ คือ หยิบหยิบพระอะไรขึ้นมาโพสต์หน้าเฟซเนี่ย โอกาสขายได้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
เปิดประมูลก็เหมือนกันครับ หน้าเฟซแต่
<coughs> คือเปิดหมุนหน้าเฟซเฟซตัวเองเลย
เฟซตัวเองเลยครับ
ไม่ต้องเข้ากลุ่ม
ไม่ต้องเข้ากลุ่มครับ
เพราะไม่มีกลุ่ม
ใช่ มันจะเดินมันมันจะมีคนเข้ามาหาเราเรื่อยๆครับ เขาจะ add มาเหมือน
อ๋อ
เหมือนเขาจะจะรับรู้ได้ว่าเอ๊ะอ๋อมีพระอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
สมัยก่อนเขาจะเป็น
อืม
เหมือน connect กันเลย
อืมครับผม
อะไรเงี้ย แล้วก็จะไปเรื่อยๆครับ มันจะมีการปิดกั้นการมองเห็น ลักษณะการขายก็ขายหน้าเฟซตัวเองอะไรเงี้ยครับขายได้อยู่ประมาณสัก
อืม
น่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบปีครับ ถึงจะเริ่มมีกลุ่มเข้ามา ตอนที่ Facebook เริ่มเริ่มเริ่มมีการขายนะครับ
อ๋อ <coughs> ตอนนี้การขายนี่ก็ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อน ถ้าพูดถึงใน
ง่าย ขึ้น ขายง่ายขึ้น หาของง่ายขึ้น เพราะการมีกลุ่มมันก็เหมือนการ
ช่วยกันเผยแผ่บารมี
ใช่ คนหลาย ๆ คนมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็แบ่งปันบ้างแลกเปลี่ยนข้อมูลทำให้เรารับรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
ครับผม เวลาคนหนึงมีประสบการณ์เข้าไปแชร์ในกลุ่มก็เกิด
อ่า เกิดกระแสเกิด
เกิดเกิดการพูดต่อเกิดการแชร์ต่อกันนะครับผม
ใช่ใช่
อืมนี่คือเรื่องของพระใหม่
ใช่ครับ
แต่อยากให้พี่ทิ้งท้ายนิดนึงว่า ถ้าเกิดคนที่กำลังมองหาในการเช่าหาพระใหม่
ครับ
ควร เล่นแบบไหนบ้างครับ
เอ่อ
เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นต้องเล่นจากที่ชอบก่อนครับ
ครับผม
แล้วก็ศรัทธา ถ้ามีประสบการณ์กับตัวเองด้วยเนี่ย จะตัดสินใจง่ายเลย
อืมครับผม
แล้วก็ หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือ เล่นแล้วต้องเหลือ
เหลือคือเหลือเหลือเงิน
เหลือเงิน อย่าเล่นแล้วเงินไปจม อันนี้เราพูดถึงเศรษฐกิจณ
อ๋อ
ณ ปัจจุบันนะฮะ
ครับผม
คือถ้าเราเช่ามาแล้วเราขายได้เนี่ย เราปล่อยได้เนี่ย เราถือว่าเราโอเคละกับกับมันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งครับ ธุรกิจเสริม
ครับผม
กับสมัยนี้ ก็อยากให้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 ทุกท่านเนี่ยเวลาเช่าอ่ะมีสติ แล้วก็ ระวัง ของปลอมก็มี
อืมของปลอมก็น่ากลัว
พูดถึงสมัยนี้ ใช่
ยุคนี้อะเวลาจะเช็คปลอมเนี่ย
ครับ
เช็คยังไงได้บ้างพี่พี่แนะนำให้หน่อย เข้าไปในกลุ่มได้ไหม
เข้าไปในกลุ่มได้ครับ แต่ในกลุ่มสมัยนี้ก็มีของปลอมนะครับ ผมก็เห็นอยู่
ฮะ
ทีนี้
เอาเป็นว่าพระใหม่ยุคพระใหม่อย่างเดียว
พระใหม่ก็มีพระใหม่ก็มีครับ
เราเช็คไงดีพี่
อันดับแรกเลยนะถ้าโดยส่วนตัวผมนะผมจะเช่าแท้ไว้ก่อน
ถามตรงๆนะ ครับ ไม่ไม่ไม่แล้วเขาจะรู้ได้ไงสมมุติว่าองค์นี้แท้หรือไม่แท้เนี่ย เช็คในกลุ่ม
เช็คในกลุ่ม
อ่ะเช็คเช็คในกลุ่ม
คือ คือส่วนใหญ่ก็จะ ที่เห็นนะ ถ้าคนที่เขาไม่รู้จริง
<coughs> ครับ
ๆ เลยนะครับ ก็จะมีทั้ง ตั้งกระทู้ถามถามเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม
อืม
หรือว่าอย่างผมก็จะมีเพื่อนสมาชิกส่งมาหลังไมค์
ครับ
inbox มาหาผม ถามว่าองค์นี้ได้ไหมแท้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แท้ไหม
ผมก็จะผมก็จะดู ผมก็จะฟัน
พี่จะดูก่อนว่า
ไม่ถึงกับ ใช่
เอ้ยของของพี่หรือเปล่าถ้าของพี่พูดเสร็จแล้วเอ้ยแท้แน่แน่
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้ผมก็จะดูเพราะส่วนใหญ่เนี่ยพระใหม่เนี่ย มันดูแว็บแรกเนี่ย ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คนที่เขาเคยจับของแท้เนี่ยเขาจะรู้แล้วว่า
อืม
ว่าเนี่ยใช่
แต่แต่เก๊แบบเนียนก็มีนะพี่ เก๊แบบว่าก๊อปเกรดเอมันก็มี อย่างหลวงพ่อพัดเจริญพรห้าเก้าเนี่ย ถ้าแบบว่าคนไม่เคยเห็น
ครับใช่ใช่
โอ้โห นึกว่านึกว่าของแท้นะ
ใช่ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันว่าเหมือนนะแต่พอสังเกตพวกรายละเอียดโค้ดหรือว่าเส้น สายเอ่อเส้นขีดขนแมวทั้งหลายที่อยู่ในในพานเนี่ย
เส้นขนแมวเส้นสายฝน
ใช่ครับจะไม่เหมือนกันเลยครับถ้าถ้าได้จับของเหรียญแท้ใช่ครับ
ของแท้ ซึ่งมันจะอยู่ในในสิ่งที่พี่พูดไปก่อนอันนี้ว่าถ้าไม่ไม่โลภ
ใช่ก็คือ อ่า
เราจะมีสติละ เราจะเริ่มตัดสินใจ
ใช่
เขาปล่อยในราคาที่มันถูกเกินไป ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
ใช่
น่ากลัว
คือถ้าเล่นพระในกลุ่มเนี่ยฮะอย่างหนึ่งเลยฮะถ้าเกิดว่ามีประมูลพระหลักสมมุติเป็นพระใหม่เนื้อหลักๆแล้วสังเกตคนที่มาประมูลนะครับ ถ้าถ้าดูดีๆเนี่ยสายตรงไม่มาประมูลเนี่ย
อ๋อ
เรา
เราสังเกตเลย
สังเกตเลยเอ้ยทำไมพี่คนนี้เขาเก็บเยอะทำไมไม่เห็นมาร่วมประมูลกับพระเนื้อนี้เลย
อ๋อเอออันนี้อันนี้จริง จริงครับ
เราต้องระวังเลยว่าเฮ้ยมันแปลกๆเว้ย
คือมันไม่มีของหลุด
ใช่หลุดอ่ะยากมากอาจจะมี แต่ก็คือ
ยากยุคนี้
ยากครับใช่น้อยมากน้อยเปอร์เซ็นต์มาก ที่ที่
ยุคนี้นี่ยากเลย
ใช่
พูดตามตรง เพราะฉะนั้น ทุกอย่างคือเล่นก็คือ มีสติ
มีสติ
อย่าโลภมีสติเสร็จอย่างที่พี่บอกคือต้องมีสตังค์เหลือด้วย
อย่าโลภ ใช่
มีเงินเหลือนะครับ
ใช่
จะได้ไม่เดือดร้อนเวลาที่ ต้องใช้เงิน
ใช่
ครับผม
ถึงเวลา เวลาจะปล่อยเราจะได้มีเงินเหลือ
<laughs> อ่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่ใหญ่สะสมมากๆครับผม
ครับผม
ยังไงก็อย่าลืมสะสมกัน ด้วยความมีสตินะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a